ตอนนี้ถิงถิงบิงชูน้ำขิงสาขาฉะเชิงเทราเขามีเมนูมาใหม่จ้า เป็นบิงชูหม่าล่า รสชาติจะเป็นยังไง ตามมาชิมด้วยกันเลยจ้า น่ากินมากอ่ะ คือหอมหม่าล่าโรยพริกมาเป็นเม็ดๆเลยจ้ะรสชาติจะเป็นยังไงนะ ชิมกันเลยดีกว่า เฮ้ยอ่ะเปรี้ยวๆหวานๆแล้วพอมันโดนความเย็นนะมันคือแบบเฮ้ยสดชื่นแปะกล้วยจ้ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน เข้าอ่ะ มันหวานๆเนาะแล้วมีความเผ็ดนิดๆก็แปลกดีนะปาท่องโก๋อ่ะมีความมันแล้วหวานหน่อยๆพอเข้ากับพริกหม่าล่าเมื่อกี้นะคือแบบ ใช่อ่ะเส้นใสๆเนาะเราก็แบบราดซอส brown sugar นะหวานกรุบกริบแล้วก็แบบ มีความยืดหยุ่นของเส้นเนาะ คำนี้นี่นะหม่าล่า 100% เลยจ้ะใส่ท็อปปิ้งที่เป็นแปะก๊วยกับปาท่องโก๋นะ ดูดิเฮ้ยมันเข้ากันเนาะอย่าลืมมาลองกันนะทุกคน รีวิวคอนเทนต์สุด create บิงชูหม่าล่านะคะ ชิงรางวัล iPhone 15 และรางวัลกว่า 100,000 บาท มากินกันเยอะๆ และอย่าลืมทำคลิปประกวดกันเยอะๆนะคะ ทุกคน เมนูนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันเลยจ้า บิงชูนมสดไข่เค็มไปบิงซูเราไม่ธรรมดาค่ะ เพราะมีเม็ดปุกนะคะอยู่ตรงนี้กรุบกรุบกรอบกรอบ ว้าว เอาแล้วนะ อร่อยมาก ไม่นึกเลยอะว่าซอสไข่เค็มอะมันจะแบบนัวๆเค็มๆหวานๆยิ่งกินยิ่งมันอะบอกเลย คือหอมน้ำขิงมากอะคือร้านนี้มีแต่ของอร่อยเดี๋ยวมาชิมกันนะว่าแบบอร่อยขนาดไหนนะสำหรับบัวลอยน้ำขิง โอ้โหคือแบบนิ่มมากคือแบบงาดำให้เยอะมากจริงๆจ้ะ ฟินอะ คือแบบดีอะชานมที่ให้ท็อปปิ้งเยอะมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะว่าเป็นยังไง กลิ่นชาคือดีมากแล้วก็หวานน้อยสาวๆที่ชอบหวานน้อยนะแนะนำเลยนี่นะจ๊ะเปิดออกมาอันนี้คือเต้าหวย burn ไฟจ้ะอารมณ์แบบ brown sugar หน่อยๆนะเดี๋ยวเรามาชิมกันดู นุ่มนะแล้วก็หอมไฟด้วยค่ะอร่อยมากจริงค่ะ สายคอนเทนต์ห้ามพลาดนะจ๊ะทานถิงถิงบิงชูหม่าล่าเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอพร้อมติดแฮชแท็กถิงถิงบิงชูหม่าล่าลุ้นรับรางวัล iPhone 15 กันไปเลยจ้า